สวัสดีครับ เคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ เวลาเห็นธุรกิจอะไรกำลังฮิตๆอยู่เนี่ย แล้วก็คิดในใจว่า เอ๊ะ เราทำบ้างดีกว่า น่าจะรวยแน่ๆเลย ความคิดแบบนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของหลาย ๆ ธุรกิจเลย แต่ว่าการจะสร้างธุรกิจให้มันยืนหยัดอยู่ได้จริง ๆ เนี่ย มันต้องมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่าแค่การตามกระแส วันนี้เราจะมาดูกันครับ ว่าจะสร้างรากฐานที่ว่าเนี่ยให้มันแข็งแกร่งขึ้นมาได้ยังไง คือเวลาเราจะเริ่มทำธุรกิจเนี่ยมันเหมือนมีทางแยกอยู่2ทางให้เลือกเดินเลยครับ ทางแรกก็คือกระโดดตามกระแสไปเลย ซึ่งทางนี้มันก็เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน เหมือนเราเดินฝ่าพายุเลยนะครับ อาศัยการเดาล้วนๆ กับอีกทางหนึ่งก็คือ การค่อยๆวางแผน ใช้ข้อมูลนำทาง เหมือนเราค่อยๆ ต่อจิ๊กซอว์ทีละชิ้น ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นเส้นทางที่มั่นคงกว่า แล้วก็มีโอกาสสำเร็จสูงกว่ามากๆเลยครับ และนี่แหละครับ คือเคล็ดลับข้อแรกของผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จเลย พวกเขาไม่ได้แค่นั่งเทียนเดานะครับ แต่พวกเขาใช้ข้อมูลเป็นเหมือนเข็มทิศในการตัดสินใจทุกๆก้าวเพื่อให้แน่ใจว่าธุรกิจที่ทำเนี่ยมันกำลังเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง แล้วคำถามคือข้อมูลที่ว่าเนี่ยมันมาจากไหนล่ะ คือไม่ว่าธุรกิจของเราจะเล็กหรือใหญ่ จะขายของหรือให้บริการก็ตามนะครับ มันมีโครงสร้างหลักๆ อยู่ 4 ส่วนที่เราต้องวิเคราะห์ให้ทะลุปรุโปร่งเลย ซึ่งนี่แหละครับคือเครื่องมือที่จะช่วยให้เราตัดสินใจได้มั่นยำขึ้น โอเค มาเริ่มกันที่องค์ประกอบแรกกันเลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของทุน ซึ่งต้องบอกกันเลยว่ามันมีความหมายมากกว่าแค่เงินในบัญชีธนาคารเยอะเลยครับ ในโลกของธุรกิจเนี่ยคำว่าทุนมันไม่ได้หมายถึงแค่เงินสดอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือทรัพยากรทุกอย่างเลยที่ขับเคลื่อนธุรกิจไปข้างหน้าได้ ตั้งแต่ที่ดิน โรงงาน ไปจนถึงเงินทุนหมุนเวียนสำหรับใช้จ่ายในแต่ละวัน เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นเนี่ย เราต้องลองตอบคำถามพวกนี้ให้ได้ก่อนครับว่า เรามีสินทรัพย์อะไรอยู่ในมือบ้าง แล้วเงินทุนที่มีอยู่ตอนนี้มันเพียงพอหรือเปล่า ถ้าไม่พอเราจะไปหามาจากไหนได้บ้าง แล้วก็ที่หลายคนอาจจะพลาดไปก็คือเรื่องดอกเบี้ยครับ เราต้องรู้ว่าธุรกิจของเราเนี่ยจะแบกรับต้นทุนทางการเงินแบบนี้ไหวหรือเปล่า การตอบคำถามพวกนี้ได้ ก็เหมือนกับการป้องกันความเสี่ยงทางการเงินตั้งแต่เนิ่นๆเลยครับ เอาละครับ พอจัดการเรื่องทุนเรียบร้อยแล้ว เรามาดูกันต่อที่องค์ประกอบที่ 2 ซึ่งก็คือหัวใจของสิ่งที่เราจะขายนั่นเองครับ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ เวลาเราพูดถึงผลิตภัณฑ์เนี่ยเราไม่ได้มองแค่ตัวสินค้าโดดๆนะครับ แต่เรามองภาพรวมทั้งหมดเลย ตั้งแต่เรื่องคุณภาพ กระบวนการผลิต ไปจนถึงประสบการณ์ที่ลูกค้าจะได้รับเมื่อสินค้าถึงมือเขา ทุกขั้นตอนเนี่ยล้วนส่งผลต่อความสำเร็จของธุรกิจทั้งนั้นเลย คำถามสำคัญที่เราต้องคิดตามก็คือคุณภาพระดับไหนที่ลูกค้าคาดหวัง แล้วเราจะใช้เทคโนโลยีอะไรมาช่วยให้ผลิตได้เร็วขึ้น ถูกลงได้บ้าง แล้วก็อย่ามองข้ามเรื่องเล็กๆ น้อยๆนะครับ อย่างเรื่องบรรจุภัณฑ์เนี่ยแค่แพคเกจจิ้งที่สวยงาม ใช้งานง่าย มันก็สามารถสร้างความแตกต่าง แล้วก็เพิ่มมูลค่าให้สินค้าได้อย่างมหาศาลเลยนะครับ เรามีทุนแล้วมีผลิตภัณฑ์แล้ว ทีเนี้ยก็มาถึงองค์ประกอบที่ 3 ที่ขาดไปไม่ได้เลยครับ นั่นคือการเปลี่ยนโฟกัสจากข้างในธุรกิจ ออกไปสู่คนที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือลูกค้าของเรานั่นเอง ธุรกิจจะอยู่ไม่ได้เลยนะครับ ถ้าไม่มีลูกค้า ดังนั้นภารกิจสำคัญของเราก็คือการทำความเข้าใจกลุ่มเป้าหมายให้ลึกซึ้งที่สุดเท่าที่จะทำได้ เราต้องตอบให้ได้ว่าเขาเป็นใคร มีไลฟ์สไตล์แบบไหน อะไรคือสิ่งที่เขายอมจ่ายเงินเพื่อแลกมา แล้วเราจะไปเจอคนกลุ่มนี้ได้ที่ไหน สังเกตไหมครับว่าคำถามพวกนี้มันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะ พอเราเข้าใจค่านิยมของลูกค้า เราก็จะรู้ว่าจะสื่อสารกับเขาผ่านช่องทางไหน พอเข้าถึงเขาได้แล้ว เราก็ต้องคิดต่ออีกว่าจะทำยังไงให้เขากลับมาซื้อซ้ำจนเกิดเป็นความภักดี และสุดท้ายก็คือการใช้โปรโมชั่นเพื่อกระตุ้นยอดขาย เห็นไหมครับว่ามันคือการวางแผนที่เป็นระบบมากๆ และแล้วก็มาถึงองค์ประกอบสุดท้ายครับ ซึ่งเป็นส่วนที่มักจะถูกมองข้ามไปบ่อยที่สุดเลย แต่กลับเป็นตัวแปรที่สำคัญอย่างยิ่ง นั่นก็คือตนเอง หรือตัวผู้ประกอบการนั่นแหละครับ ใช่แล้วครับ ความสำเร็จของธุรกิจเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกอย่างเดียวนะครับ แต่ยังขึ้นอยู่กับคุณสมบัติส่วนตัว แล้วก็ศักยภาพของผู้ประกอบการเองด้วย ไม่ว่าจะเป็นความรู้ความสามารถ เครดิต ไปจนถึงการสร้างทีมที่ดี และส่วนที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ การมองภาพใหญ่ ๆ ครับ เราต้องกลับมาประเมินตัวเองอย่างตรงไปตรงมาเลยว่า เรามีทักษะพอไหม จะสร้างทีมเวิร์กที่ดีได้อย่างไร และในยุคนี้คำถามที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ธุรกิจของเราจะสร้างผลกระทบเชิงบวกให้กับสังคมและสิ่งแวดล้อมได้อย่างไงบ้าง เพราะเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ทางเลือกแล้วนะครับ แต่มันเป็นสิ่งที่ลูกค้าและโลกกำลังเรียกร้องอยู่ ดังนั้นนะครับ องค์ประกอบทั้ง 4 ที่เราคุยกันมาเนี่ยก็สามารถสรุปออกมาเป็น checklist 4 ขั้นตอนง่ายๆ ที่เอาไปปรับใช้ได้ทันทีเลยครับ เริ่มตั้งแต่การประเมินทุนกำหนดผลิตภัณฑ์ทำความเข้าใจลูกค้า และสุดท้ายคือการรู้จักศักยภาพของตัวเอง มีคนเปรียบเทียบไว้ได้น่าสนใจมากเลยนะครับว่า การวิเคราะห์ทั้ง 4 องค์ประกอบนี้ก็เหมือนกับการฉีดวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันให้กับธุรกิจของเราทำให้มันแข็งแกร่งพอที่จะทนต่อสภาวะตลาดที่ผันผวน แล้วก็พร้อมรับมือกับทุกความท้าทายที่จะเข้ามาได้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับ และก่อนจะจากกันไป อยากจะทิ้งคำถามสำคัญนี้ไว้ให้ไปคิดกันต่อนะครับว่า ถ้าลองมองไอเดียธุรกิจของตัวเองตอนนี้ ในบรรดา 4 องค์ประกอบนี้ ส่วนไหนคือจุดที่ต้องให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกคำตอบของคำถามนี้แหละครับ คือก้าวแรกสู่การสร้างธุรกิจที่ไม่ได้มีแค่กระแส แต่มีรากฐานที่แข็งแกร่งจริง ๆ ครับ